The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่ง ซึ่งส่งมาจากคุณต้นนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง เปรตแม่ชี เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นต้นได้รับฟังมาจากคุณแม่ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬเมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว ในสมัยนั้นเป็นจังหวัดหนองคาย อำเภอแห่งนี้อยู่ห่างจากอำเภอเมืองบึงกาฬ สมัยนั้นเป็นอำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย ช่วงเวลานั้นคุณแม่เพิ่งจะมีอายุประมาณสิบเศษๆ ครอบครัวของคุณแม่มีพี่น้องสิบคน คุณแม่เป็นคนที่แปด คุณตาและคุณยายของต้นเป็นชาวนา และคุณยายก็ยังปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วย คุณแม่จึงต้องช่วยคุณยายทำเกี่ยวกับไหมหลายอย่าง คุณยายจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไว้ที่นาห่างจากตัวบ้านประมาณสามกิโลเมตร ซึ่งนาที่ว่านั้นจะตั้งอยู่ข้างเนินของวัดป่าของหมู่บ้าน ถูกแบ่งระหว่างนากับวัดด้วยถนนที่จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ ในสมัยนั้นมีคุณยายคนหนึ่ง ชื่อว่ายายจัน เป็นแม่ชีที่บวชอยู่วัดข้างๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ยายจันแกก็เสียชีวิตลงด้วยโรคชราของแกนั่นเอง ขอกลับมาที่วัดป่าสักหน่อย ลักษณะของวัดป่านี้จะมีต้นไม้อยู่เยอะมาก มีต้นฉำฉาต้นหนึ่ง เอ็นออกมานอกกำแพงวัด มีกิ่งที่แข็งแรงพาดออกมาด้วย และทางนาของคุณตาคุณยายนั้น ก็จะมีต้นประดู่ขนาดใหญ่ ที่เอ็นกิ่งไปขนาดพอดีกับต้นฉำฉาของวัด เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณยายจันเสียชีวิตไปได้ประมาณเดือนหรือว่าสองเดือน วันนั้นคุณแม่ต้องไปช่วยคุณยายเก็บไหมเพื่อที่จะเอาไหมกลับมาต้มที่บ้าน คุณยายกับคุณแม่ออกจากบ้านไปเวลาประมาณสักสี่โมง ไปถึงก็ทำการเก็บไหมใส่กระบุงได้ สามถึงสี่ กระบุง กว่าจะเสร็จก็เย็นมากแล้ว สมัยก่อนท้องฟ้ามันมืดเร็วกว่าปัจจุบัน เนื่องจากป่ายังอยู่เยอะ หลังจากที่คุณแม่และคุณยายทำธุระเสร็จก็ถือกระบุงเพื่อที่จะเดินกลับบ้าน เดินจากเนินวัดป่าเลาะตามกำแพงวัดลงมาตามถนน ระหว่างทางที่กำลังเดินเลาะกำแพงวัดลงมาตามทางนั้น คุณแม่ได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนกำลังใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดลานวัดอยู่ แม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นพระหรือไม่ก็แม่ชีที่อยู่ในวัดกำลังกวาดลานวัดกันตามปกติ แต่ว่าเวลาตอนนั้นมันเกือบหกโมงเย็นแล้ว แม่ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าควรเป็นเวลาที่พระจะไปทำวัด แล้วจะมีพระว่างมากวาดลานวัดได้ยังไง ก็เดินลงมาตามทางเรื่อยๆจนกระทั่งลงมาในทางระดับปกติเมื่อเดินผ่านประตูวัดคุณแม่ก็เลยมองเข้าไปด้านในเห็นแม่ชีคนหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่ที่ใกล้ๆประตูนั้น เห็นหน้าชัดเจนว่า คนที่กวาดอยู่ คือคุณยายแม่ชีจันที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณแม่ก็เลยมองไปที่หน้าคุณยาย แต่ว่าคุณยายก็ยังคงมองตรงและก็เดินต่อไปด้านหน้าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่จึงสะกิดคุณยายแต่ว่าคุณยายก็ไม่มีท่าทีอะไรตอบกลับ มีแค่เพียงคำพูดว่า ถือของหนักปวดหลังรีบเดินกลับบ้านจะได้ถึงบ้านเร็วๆในตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองเจอคือผียายจันใช่หรือไม่ ก็เลยหันหลังกลับไปมองอีกทีสิ่งที่คุณแม่เห็นคราวนี้ก็คือ คุณยายจันคนนั้น ถือไม้กวาดมองมาทางคุณแม่ ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสว่างเหมือนมีไฟออกมา แล้วก็เริ่มแลบลิ้นออกมายาว ยาวถึงยาวมากยาวประมาณเอว แล้วก็เริ่มตวัดลิ้นแกว่งไปแกว่งมา แม่เห็นแบบนั้นก็รีบหันหน้ากลับแล้วก็รีบเดินต่อไป จนกระทั่งถึงบ้านก็เล่าให้คุณยายฟังว่าแม่เจออะไรมาบ้าง คุณยายก็บอกว่า ยายเห็นตั้งแต่เดินลงมาจากเนินแล้วว่านั่นคือคุณยายจัน เนื่องจากตัวคุณยายสูงกว่าคุณแม่และก็เพราะว่าอยู่บนเนินจึงสามารถมองข้ามกำแพงวัดซึ่งในสมัยนั้นไม่สูงมากเข้าไปได้หลังจากนั้นเวลาที่คุณแม่ไปนากับคุณตาหรือว่าคุณยายแม่จะไม่ยอมเดินกลับที่เส้นทางข้างหลังวัดในช่วงพระอาทิตย์ตกดินอีกเด็ดขาด ถ้าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วจะเลือกขอเดินไปอีกทางยอมเดินลัดทุ่งนาซึ่งหนทางลำบากมากกว่า เวลาผ่านไปอีกสมัยหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณแม่เพิ่งจะเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยแล้วก็กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนในหมู่บ้าน สมัยนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์กันแล้วและเนื่องจากเวลาผ่านมานานคุณแม่จึงลืมเรื่องของคุณยายชีจันไปจนหมดสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่งคุณแม่จะต้องไปรับคุณตากับคุณลุงที่นาเนื่องจากคุณตาและคุณลุงไปขุดบ่อน้ำกัน ช่วงนั้นเป็นเวลาเย็นแล้วเมื่อไปถึงนาคุณตาก็ขึ้นมาจากบ่อล้างตัวเก็บของกว่าจะทำอะไรเสร็จก็พระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคุณลุงนั้นไม่ยอมกลับบ้านจะนอนที่กระท่อมบริเวณนาเนื่องจากคืนนั้นกะว่าจะไปยิงหนูนาในทุ่งนานั่นเอง คุณแม่กับคุณตาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงมาเพื่อที่จะกลับบ้านโดยมีคุณตาเป็นคนขับคุณแม่เป็นคนซ้อน พอรถขี่ไปถึงเนินวัดป่านั้น ยังจำกิ่งไม้ฉำฉาขนาดใหญ่กับกิ่งไม้ประดู่ที่มันมาประสานกันได้ไหมครับ เมื่อทั้งคู่ขี่รถผ่านกิ่งไม้นั้นมา คุณแม่ก็เริ่มได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนกำลังใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดพื้นอยู่ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันดังกว่าปกติมาก ดังมาจากทางด้านหลัง คุณแม่ก็เลยหันหลังกลับไปดู เห็นเป็นเปรตตัวใหญ่มากๆกำลังใช้ขาพับบริเวณด้านหลังหัวเข่าหนีบห้อยอยู่กับกิ่งไม้ที่พูดถึงก่อนหน้านั้นห้อยหัวแล้วก็แขนลงมา แขนนั้นสั้นผิดรูปตัวโตตาถลนมีสีแดงก่ำบริเวณปากมีหนองไหลออกมาตลอดเวลา ใช้เส้นผมที่ยาวกวาดถนนโดยการโยกตัวไปมาคล้ายๆกำลังเล่นชิงช้าแต่ว่ากลับหัว คุณแม่รีบหันหน้ากลับมาซบหลังคุณตาและก็เริ่มร้องไห้ จนเมื่อถึงบ้านจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณตาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น คุณตาจึงพูดว่า จำไม่ได้เหรอนั่นแหละ คือเปรตของแม่ชียายจัน แกน่าจะทำผิดอะไรเอาไว้ตอนที่บวชสมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่ตายไปก็ต้องกลับมาเกิดเป็นเปรตชดใช้กรรมอยู่ภายในวัดมาหลายสิบปีเข้าไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง เปรตแม่ชี ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านกระทำกรรมดีเอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับและรับฟังเพื่อความบันเทิง ด้วยความขอบคุณจากผมติติเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟมูลดรา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
Gonna kill you.